อันเนี้ยวิ่งเวลาเท่าไหร่
วิ่งดีสุด200 เมตรก็อยู่65พี่
6 จุด ทำไมชื่อช่างหลังเขาเป็นฝรั่งหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ <laughs> กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงและนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านครับวันนี้กระผมเอกโซทักคนเดิมฮะ พามาเยี่ยมเยียนอู่ดังแถวอ่างศิลา บังเอิญว่าในงานที่ผ่านมาผมไปเจอรถของช่างหลังซึ่งจริงๆนะมันเป็นวีโก้คันเดียวนะที่วิ่งกับ D-Max แรงมากๆครับไหนๆก็มากันแล้วก็ต้องแวะเยี่ยมเยียนกันสักนิดนึงนะมาดูที่ว่ามาอัปเดตเรื่องราวเขากันหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างไปกันเลยฮะนะจ๊ะ ไปหาหลัง โอ้โห นี่รถคาขับมะเนี่ย โอ้ยคาขับยังไงมันแรงขนาดนี้วะ โอ้ยตายเหอะ แม่พระเจ้าจอร์จ นี่ฮะพอเข้ามาจากซอยสะอ่างศิลาก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยฮะท่านผู้ชม จะอยู่ที่ มิตรสัมพันธ์ซอย13แยก2ครับ ช่างหลังออโต้เซอร์วิสครับ ทำไมชื่อช่างหลังเขาเป็นฝรั่งหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ <laughs> นี่ข้างหน้านี่ฮะอู่ช่างหลัง เช็คอินนะ แม่ มาถึงต้องเช็คอินครับท่านผู้ชมฮะ เราไม่ได้มาหานานยัง
ประมาณ3 ปีพี่
3 ปีเหรอ
น่าจะ2-3 ปีประมาณนั้นครับผม
เหรอ แต่ทรงผมมันเหมือนเดิม ผมมาหาช่างหลังเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วนะฮะเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยช่างหลังเนี่ยมีรถวีโก้
ครับผม
แล้วก็วิ่งได้โดดเด่นมากๆนะตอนนั้นคือว่าเฮ้ยทำไมไอเด็กคนนี้มันกล้าวีโก้มาวิ่งกับ
วิ่งกับดีแม็กครับผมประมาณนั้น
ดีแม็ก อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็รู้จักกันแล้วล่ะแต่บางคนไปตามหาคลิปไม่เจอ วันนี้เรามาทำคลิปใหม่ว่าช่างหลังเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะบอกเพื่อนๆทางบ้านก่อนว่า ก่อนที่มาทำอู่เนี่ยเราทำอะไรมาก่อนอาชีพอะไรฮะหลัง
ครับผมก่อนที่จะมาทำอู่ก็เป็นช่างศูนย์อีซูซุครับผมก็อยู่ประมาณ6-7 ปี
แล้ว
ครับผมแล้วก็ผันตัวมาก็เหมือนเราแบบ รับงานตามอู่
เออ
แล้วก็ออกมาเปิดอู่เอง
ตรงนั้นไม่เท่าไหร่แต่มันแปลกที่ว่าคุณเป็นช่างศูนย์อีซู
ครับ ครับผม
แต่รถที่คุณเอามาตั้งชื่อกลายเป็นวีโก้เอาแล้วยังไงอ่ะทำไมไม่เอาอีซูทำล่ะทั้งนั้นอ่ะ
ครับผม วีโก้มันมีรถที่บ้านอยู่แล้วไม่ได้ใช้งาน ก็เลยเอามาแต่งมา modify
เหมือนกับอีซูไหม
ไม่เหมือนครับผม
คนละเรื่องเลย
ครับผม
แต่ทำให้วิ่งแรงคู่กับสู้กับอีซูได้นี่มันใช้หลักการอะไรฮะ
มันก็ งบประมาณพี่งบประมาณก็จะเยอะกว่าอีซูหน่อยอีซูมันก็จะเป็นของแต่งก็เฉพาะทางอย่างที่วีโก้ที่เราทำวิ่งก็จะเป็นอาจจะมีแบบเอาชิ้นส่วนของ
อ๋อ
D-Max พวก
ดีแม็ก
มา
ผสม
modify ผสมผสานใส่
เช่น
ชุดไฟเอ่ย
เออ
ลูกสูบอาจจะเป็นลูกสูบ D-Max อะไรเงี้ยครับผมเกียร์
แต่ก้านล่ะ
ก้านก็ ผมใช้ก้าน D-Max มันหาง่ายอยู่แล้วก็จับมาก็
เอาแล้วมันใส่กันได้พอดีเหรอ
ไม่พอดีครับเราต้องมา custom ครับมาแปลงอีก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
ต้องแปลงยากไหมครับเวลาเอาก้าน D-Max ไปใส่เดี๋ยวก้านที่ว่านี่คือก้านแต่งนะ
พวกก้านก็จะเป็นพวก MIX อะไรเงี้ยพี่
MIX
ลูกสูบก็ MIX ครับผมใช้ MIX ครับผม
อ๋อเอ้าทำไมถึงเลือกเป็น MIX อ่ะ
MIX ก็ มันตอบโจทย์พี่เขาออกแบบมาเพื่อกับ
อืม
ทำรถสำหรับรถ modify อยู่แล้วครับผม
อ่ะพี่ถามตรงๆถ้าเป็น MIX แล้ว
ครับผม
อย่างวีโก้ ถ้าเป็นก้าน MIX ตรงรุ่นกับก้าน D-Max MIX ถ้ามันอยู่ในรถวีโก้จริงๆแล้วนะอย่างไหนมันดีกว่ากันฮะ
แล้วแต่คนชอบพี่ อีกเครื่องผมก็ใช้ตรงรุ่นนะเนี่ยเครื่องกำลังประกอบอยู่ก็เป็น
ขอดูหน่อยได้ไหมแกะดูได้ไหม
ได้แกะได้กันนะ
นี่ท่านผู้ชมครับนี่คือเครื่อง KD
ครับผมเครื่อง 2 KD
2 KD ก็คือเครื่องวีโก้
ครับผม
คืออย่างนี้ MIX เนี่ยเขามี2แบบก็คือเป็นก้าน MIX
ครับผม
ของ D-Max แล้วก็เป็นก้านของ วีโก้โดยตรง
ใช่ครับผม
เช่นถ้า 2 KD ตัวนี้คือเป็นก้านวีโก้
ตรงรุ่น
ตรงรุ่นแต่ด้านในรถแข่งจะเป็น
ก้าน D-Max
ก้าน D-Max
ครับผม
อ่ะคราวนี้มันแตกต่างกันยังไงมันเอางี้ใส่ไปแล้วอันไหนดีแรงกว่ากัน สำหรับช่างหลัง
แรงทั้งคู่พี่อยู่ที่กับ
อ๋อ
เราปรุงแต่งมัน
เออ
ครับผมสมมุติว่าเนี้ย เราอยู่การระยะเดิมเนี้ย
อืม
เราทำหัวลูกซีซีเท่านี้อะไรเท่านี้ครับผมก็จะประมาณนั้น
อืม สมมติก็อย่างเช่นคันของวีโก้ช่างหลังเนี่ยอันนี้วิ่งเวลาเท่าไหร่
วิ่งดีสุด200 เมตรก็อยู่65พี่
6.5 ของก้าน MRX D-Max
ใช่ครับผม
กับลูก D-Max
ใช่ครับผม
ถ้ากลับกันล่ะ ถ้า 6.5 ในก้าน MRX 2KD
2 KD
เออ
ผมเคยทำไว้ 2 KD วิ่ง รถ body 4 ประตูรถลูกค้าที่ส่งมาทำก็วิ่งอยู่71พี่
อุ้ยก็ใกล้ๆกันเลย
ใกล้เคียงพี่
เออใกล้อุ้ยแต่มันก็ห่างกันนะเอาจริงๆแล้ว
แต่นั้นเป็นชุดไฟเดิมนะ2 KD เป็นชุดไฟเดิมแต่ครับผมวิ่ง71
อ๋อ ถ้าเป็นชุดไฟแต่งก็
ก็อยู่ในใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นจะเป็นก้านอะไรก็แล้วแต่
ครับผม
ของ MRX ได้หมด
ได้หมดครับผมอันนี้ก็จะมีแคมไอเสีย MIX เหมือนด้วยอันนี้
ร้านนู้นมีไหม
อันนู้นเป็นแคม
ธรรมดา
ธรรมดาครับผมที่เราใช้ทั่วไปใช่
อ๋อ
ครับผม
นี่คือ cam และอันนี้ไปอยู่ในรถอะไรเนี่ย
อยู่ในคันสี่ประตูนู่นเลย
อ๋อสีเทาแล้วเหรอ
ครับผมเป็นไฟเดิม
อ๋อคันนั้นไม่มีเครื่องใช่ไหม
ครับผมเนี่ยกำลังจะยกขึ้นเพิ่งประกอบเสร็จไง
วีโก้ของคุณกี่ม้า คันรถแข่ง
ขึ้น คันรถแข่งเคยขึ้นไว้ เมื่อปีที่แล้ว660ฝา
วีโก้660 บ
แต่ตอนนี้ ไม่ได้ขึ้นแล้ว
ไม่ได้ขึ้นแล้ว
<laughs> ดูทรงเอาเลย
สนามล่าสุดครับท่านผู้ชมมันมีปัญหาเล็กน้อย นะแต่เขาก็ยังวิ่งคู่กับดีแม็กนะเวลาดีด้วย มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เพราะว่าเครื่องตัวนี้น่า2 ปีมั้ง
วิ่งได้แค่120เมตรแล้วไหลเข้าเส้น
ไหลๆอยู่เห็นอยู่
จบอยู่66พี่
โอ้โหเห็นมันแวบไปเลยคือเรารู้ว่าไม่สับเกียร์ต่ออยู่แล้ว
เพราะว่าตอนออกผมก็รีบออกเพราะว่ารถมันมีอาการ
อ๋อ
มันเดิน3สูบพี่ เครื่องยนต์หมดอายุพี่
น่าจะอย่างที่บอกฮะชาร์ปเชิร์ฟมันน่าจะแบบเสื่อมสึกไปหมดละ
ครับผม
อ่ะถามจริงเรื่องหนึ่งเคล็ดลับทำยังไงให้วีโก้ วิ่งดี แรงและเร็วแบบนี้
วีโก้วิ่งดีมัน
นอกจากพวกมีพวกชุดภายในเป็นข้อเหวี่ยง MIX อะไรพวกนี้ก้าน MIX แล้ว มันมีสูตรตรงไหนบ้างที่รู้สึกว่าทำให้มันเจอจุด
มี หลุมซีซีอะไรพวกนี้พี่ครับผมองศาแคมอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ องศาแคมด้วย
ใช่ครับผม
เออเว้ย
บางทีแคมสำเร็จที่ เจ้านู้นเจ้านี้ทำก็แรงแรงครับแต่เราต้องมาปรับแต่ง
ต้องมาปรับอีกต้องมาปรับแต่งในสูตรของช่างหลัง
เราอาจจะใส่ผงชูรสรสดีอะไรก็เติมเข้าไปอะไรประมาณนั้น
ไม่ใช่ว่าเอามาใส่ปุ๊บแล้วจะแรงเหมือนเขาไม่ใช่แต่มันไม่ถูกจริตกันก็อาจจะต้องเอามาปรับปรุง
ใช่ครับผม ครับผม
แต่งอาจจะต้องไปเจียเพิ่มหรือหาเหวอะไรก็แล้วแต่นั่นมันคือสไตล์เรา
ครับผม
อย่างเช่นเหมือนกันนะเหมือนอันนี้ก็เหมือนกัน จะปรับแต่งเรื่องเทอร์โบหรือเปลี่ยนกันแล้วแต่
ครับผม
แต่พื้นฐานความแข็งแรงของเขาแล้วก็น่าคือผลิตภัณฑ์ MIX นั่นเอง
ครับผม
นะครับผมนอกเหนือจากนั้นฮะ พอพูดถึงเรื่องวีโก้เขาประสบความสำเร็จอยู่ละ พูดถึง D-Max บ้าง
อันนี้ก็ MIX เหมือนกันครับผม
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วช่างหลังอะนะ
2,500แต่ พวกอะไรก็ลูกสูบอะไรก็เป็น
เวลาไหนวิ่งกันอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
MIX 200 เมตรเต็มผมวิ่ง ลงพื้นผมขับเองก็อยู่67ครับผมอันนี้
โอ้โห6อยู่แล้ว
ครับผม อันนี้ มันหาเจอง่ายพี่เพราะว่ามันผ่านมือเรามาพอต่อฟัง
เออ ใช่ประสบการณ์ 6-7 ปีป่ะ
ครับผม
โอ้สบายมากเลย 2,500 ทำไมเล่นกับ 2,500
2,500วิ่งได้หลายรุ่นพี่
อ๋อปีนแบก
ครับผม พอรถเหล็กปุ๊บเราก็ขึ้นไปยางบางได้เป็นรถเหล็ก 3,000 อะไรได้เอาได้แต่
เพราะเวลาตอนนี้เอาจริงๆคำอีกหนึ่งคำถาม 2,500 กับ 3,000 นะตอนนี้วิ่งเป็นไงบ้าง เห็นนิยม 2,500 กัน
2,500แล้ว แรงกว่าพี่เครื่องยนต์มันไม่ค่อยเสียหาย
อ้าวจริงเหรอ อ๋อ
ครับผมเพราะว่า มันจะเป็นรถรอบส่วนมากครับผมใช้รอบเดิน
และอย่างหนึ่งเหมาะ201นะ
ใช่ครับผม
2,500นะพูดถึงนะกำลังมันกำลังดีนะ
กำลังดีไหม
แต่ 400ก็ได้อยู่
400อาจจะ
ก็แพ้ 3,000 นะพูดถึง
แพ้ 3,000แล้วท้าย 3,000ก็จะแรงกว่า
แต่ถ้า201เนี่ยตอนเนี้ย แม่งต้อง2,500
ใช่ครับพี่
นะครับผมเมื่อก่อนไม่มีใครเล่นเลย นะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เราก็มารู้จักช่างหลังพอสังเขปนะฮะเพราะว่าเรื่องราวของเขาค่อนข้างที่จะเยอะถ้าพูดไปวันนี้ก็คงไม่หมดและอีกอย่างหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วเขาใช้
ครับผม
MRX แล้วก็ที่ร้านรับทำอะไรบ้าง
ที่ร้านก็รับซ่อมบำรุงตั้งแต่รถบ้านครับรถบ้านรถแข่งอะไรเงี้ยทำทุกอย่างครับผมระบบไฟแอร์
ไม่เห็นมีรถบ้านสักคันเลยวะมีวะ
รถบ้านก็มีอยู่ซิ่ง
อ๋ออ๋อต้องจะอ๋อเป็นรถบ้านอยู่
จอดไว้ครับผม ก็จะทำทุกอย่างครับที่เป็นรถยกเว้นงานสีครับผม
เอาสี
ระบบไฟเครื่องยนต์ modify
เริ่มต้น remap เท่าไหร่ฮะ
เริ่มต้น remap อยู่ 3,900 บาทครับผมถ้าเป็นรถแข่งก็อยู่ 12,000 ครับผมจูนโบเลโน่ให้ครับผม
อ๋อจูเบเนโน่ด้วย
ครับผม
จากประสบการณ์ไม่ต้องกลัวครับเป็น10 ปีแล้วกับช่างหลังผมเชื่อมั่นได้ว่าเขามีฝีมือดีและเก่งมากๆเพราะว่าวีโก้ผมการันตีนะว่าแรงจริงถ้าคุณมาสนามคุณในสีน้ำเงินนะและเขียนเป็นรุ่นวีโก้ที่ไปวิ่งกับดีแม็กจะเป็นรถเขาถ้าเกิดรู้เรื่องทางบ้านสนใจให้อยากมาทำรถกับช่างหลังนะฮะติดต่อได้ไงเอ่ย
เบอร์โทร 0875695025 ครับผมหรือ Facebook อู่ช่างหลังออโต้เซอร์วิสครับผม
นี่เป๊ะๆนี่อย่าลืมร้านหอยใครนะ
ร้านอยู่อ่างศิลาครับผม ร้านหอยเจวันครับ <laughs> ลงเขาสองลงมาอุดหนุนด้วยนะครับ
ครับผมเอาวันนี้ขอบคุณช่างหลังมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
MRX ขุมพลังแห่งชัยชนะครับ